ด็กเป็นยังไงกันบ้าง ทำแบบฝึกหัดในหนังสือไปแล้ว ฟังนิทานไปแล้วเรียบร้อย ครูมีงานให้ทำอีกหนึ่งงานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สระเออ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย รูปแบบของสระเออมีสี่แบบยังจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนเป็นคำกันเนาะ คุณครูเขียนสะกดคำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาอ่านคำสั่งด้วยกันก่อนนะคะ จอโองอจง ขอเอียนอเขียน ปอเอะนอเป็น คออำคำ จงเขียนเป็นคำ อ่ะ เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ ทอเออเธอ จอเออเจอ งอเออนอเงิน ปอเออดอเปิด ตอเอยอเตย ชอเอยอเฉย กอเออวอเกิล ทอเออมอเทอม อ่ะ อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมาดูแต่ละข้อ ข้อที่หนึ่ง ทอเออเธอ ไม่มีตัวสะกด เราใช้รูปมันเลย มีสระเอและสระออยู่ข้างหลังนะคะ จอเออเจอ คำนี้ก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน ใช้รูปเดิมของมันนะคะ ต่อไป งอเออนอเงิน มีตัวสะกดแล้ว เมื่อมีตัวสะกด สระอจะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอินะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อ อ่า งอเออนอเงินจะได้แบบนี้นะคะ ปอเออดอเปิด มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนรูปจากสระอไปเป็นสระอิแบบข้อสามนะคะ ต่อไป ตอเอยอเตย มีอะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ เมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เราจะใช้รูปสระเอ โบเขียนสระเอผิด เริ่มจากหัว อา ใช้รูปสระเอแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนต่อไปนะ ชอเอยอเฉยเหมือนกัน เหลือรูปแบบนี้ นักเรียนเขียนต่อไปเลย ข้อที่เจ็ด กอเออวอเกิล เป็นคำเก่าโบราณ ไม่ต้องเปลี่ยนรูปอะไรทั้งสิ้น คงรูปไว้แล้วเติมตัวสะกดไปเลยนะคะ ข้อสุดท้าย ทอเออมอเทอม เป็นคำเก่าโบราณเช่นกัน นักเรียนก็คงรูปสระไว้แล้วเติมตัวสะกดไปเลย ทำได้ไหมเอ่ย คลิปนี้สั้นๆมาฝากทำแบบฝึกหัดเฉยๆ สำหรับแบบฝึกหัดทำลงสมุดใช่ไหม นักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดตีเส้น เวลาตีเส้นนักเรียนจับไม้บรรทัดให้ตรงเส้นนะคะ แล้วก็ขีดไปเลยทีเดียวนะคะ ฝากทำงานให้เรียบร้อยด้วย เขียนงานให้เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันในเรื่องของมาตรากอกา วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ